สวัสดีอีกครั้งนะครับนักศึกษา อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนสุดท้าย ที่อาจารย์แถมให้ เพราะว่าจากการทำงานของอาจารย์ ในชุมชนเรื่องเศรษฐกิจชุมชนฐานราก ซี เอส อาร์ อะไรเนี่ยที่อาจารย์ไปทำงานเนี่ย อาจารย์พบว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือทุนทางสังคม นะครับทุนทางสังคม เริ่มต้นบทแรกๆเราพูดถึง สินทรัพย์ หรือทุน ที่ใช้สำหรับการดำรงชีวิตนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีทุนทางสังคมอยู่ด้วย แล้วก็มันเป็นตัวสำคัญ ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเพราะมันเป็นตัวมนุษย์นะครับ ก็เลยเอาอันนี้ขึ้นมา คุยกันสุดท้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ จบลงด้วยการสรุปว่าไอ้ที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยมันเพื่ออะไรนะครับ อันนี้ก่อนที่จะไปถึงทุนทางสังคมเนี่ยอยากจะให้เห็นว่า ในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีคำคำรู้จักรู้จักคำว่าประชาคมหรือประชาสังคม Civil Society อยากจะบอกว่า ประชาสังคมของหรือประชาคมเนี่ยนะ ของบ้านเราเนี่ยมัน ถ้าเปรียบเทียบกับบางประเทศนะครับ เราสู้เขาไม่ได้เขาเข้มแข็ง อาจารย์อ่านประวัติการ การเขาเรียกอนุรักษ์แม่น้ำมิสซิสซิปปีของสหรัฐเนี่ยนะ เขาใช้ประชาสังคมเนี่ยแหละหรือประชาคมเนี่ยเป็นตัวช่วยคือชาวบ้าน อยู่กันคนละทิศคนละที่คนละทางคนละต้นแม่น้ำปลายแม่น้ำ มีเรื่องของ เอกชนที่มาทำให้แม่น้ำเสียหายนะมีชาวบ้านที่ ไม่ดูแลรักษาจนแม่น้ำมันพังไป แล้วเขาจะฟื้นฟูทั้งแม่น้ำทั้งหมดเนี่ยเขาใช้ประชาคมก็คือว่าทำให้เกิดความเป็นประชาคมขึ้นมานะครับแล้วก็ประชาคมเนี่ยมาต่อสู้ในเรื่องที่ทำให้เกิดความสำเร็จ เพราะฉะนั้นพอลึกพูดถึงเรื่องประชาคมมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆถามว่าประเทศไทยพยายามไหมมีความพยายาม นะครับ แต่เดี๋ยวจะคุยต่อไปว่าพยายามแล้วทำไมมัน ยังไม่ค่อยได้เรื่องนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ผมกำลังคิดว่า เรากำลังมี ประชาคม ที่ซ่อนเร้นแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยอย่างนี้ตอนนี้ตัวอย่างเนาะอาจารย์ไม่ได้คิดอะไรมากนะเพียงแต่ว่าตอนนี้ ที่ นิสิตนักศึกษา นักเรียนออกมาเป็นเครือข่ายทั่วไปแล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกมีเป้าหมายร่วมกันนะครับแล้วก็เดินไปด้วยกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของประชาคมนะ แล้วก็ตอนหลังนี่เราก็เอาประชาคมมาใช้ในการทำแผนยุทธศาสตร์อะไรต่ออะไรพวกนี้แต่ทำจริงได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับลองดูสิ นั้นประชาคม ในพจนานุกรม ซีวิลก็หมายถึงเรื่องของพลเรือนเรื่องของคนประชาชนนี่แหละ แล้วก็ Society Society ก็แปลว่าที่สังคมกันสมาคมหมู่บ้านที่อยู่ร่วมกันนะครับอันนี้ก็คือตัวนี้ถามว่าถ้าเผื่อรวมพลังกันเนี่ยมันโอ้โหมันยิ่งกว่าเนาะไม่มีใครมาห้ามได้ที่ประชาชนรวมตัวกันได้จริงๆนะครับอันนี้ก็อันเดียวกันละที่ว่าเอามารวมตัวกันเป็นสองคำเนี่ยนะครับก็ก็อันเดียวกันแต่ว่าตอนนี้ก็คือประชาคมเนี่ยมันไม่ได้มีส่วนใดส่วนหนึ่งแยกออกไปแต่มันมีเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจบนพื้นฐานของความเป็นชุมชนนะครับซึ่งการพัฒนาตรงนี้มันต้องใช้เอกชนต้องใช้สาธารณะแล้วก็ต้องใช้ประชาคมหรือการก่อตัวเป็นองค์กรของประชาคมตรงนี้ถึงจะแก้ได้นะครับอันนี้ก็อยากจะชี้ให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นโอท็อปอะไรต่ออะไรเนี่ยมันไม่มีความเป็นประชาคมเนี่ยไม่ร่วมมือกันแล้วก็ไม่ร่วมประสานกับคนอื่นและไม่คิดถึงจิตสาธารณะด้วยมันก็ไปไม่รอดนะครับอาจารย์ก็เลยเอาตรงนี้มาเสริมให้นะครับงั้นประชาคมจึงเข้ามารวมตัวกันเพื่อพูดคุยปรึกษาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในรูปของกลุ่มหรือเครือข่ายในประเด็นที่เขาจะมุ่งไปแน่แก้ปัญหาหรือจะพัฒนาให้รุ่ร่วงนะร่วมกันเพราะนั้นก็ต้องมีการมาคุยร่วมกันแล้วก็ให้ความคิดเห็นนะให้มติทีนี้ถ้าเผื่ออย่างนั้นที่รัฐไปอ้างอย่างนั้นมันก็ไม่มีความชอบธรรมนะครับและเรื่องความชอบธรรมก็เกิดขึ้นมาคือกล่าวอ้างโดยไม่มีกระบวนการคือไม่มีกระบวนการมีส่วนร่วมไม่มีกระบวนการที่จะวางแผนว่าโอ้เราจะมาปรึกษากันยังไงจะไปอยู่จะไปจังหวัดไหนจะส่วนร่วมยังไงและจะมาร่วมความคิดทั้งหมดยังไงมันไม่มีกระบวนการนะที่สำคัญไม่มีกระบวนการนะครับมันก็เกิดความไม่ชอบธรรมขึ้นมาการทำขั้นตอนตรงนี้ไม่ไม่ดีเท่าที่อาจารย์สัมผัสมาเนี่ยไปทำประชาคมเนี่ยแล้วถ้าเกิดมีกลุ่มคนสองคนที่ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องเรื่องการจัดการน้ำเนี่ยนะหน่วยราชการก็จะไปเชิญกลุ่มคนที่เห็นด้วยกับราชการแล้วก็กลุ่มคนที่ไม่ไม่เห็นด้วยกับราชการก็ไม่เชิญเข้ามาก็หมายถึงว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต้องมาอยู่ร่วมกันต้องมาคิดด้วยกันร่วมด้วยกันตอนนี้เป็นการอ้างเฉยๆแล้วก็ไม่ชอบธรรมหรือบางทีเนี่ยนะก็ไปยกมือคุยคุยไม่มีพูดไม่มีปรึกษาไม่มีหาเลยว่าเอ้าพรรคพวกมาการเมืองมาเอ้าถ้าผมจะเสนอนี่คุณยกมือนะปั๊บได้ไปเลยอันเนี้ยก็คือเรื่องของลองไปอ่านดูนะฮะมันเป็นเรื่องของความชอบธรรมนะครับและจะดำเนินการขั้นตอนอย่างไรนะครับไม่มีขั้นตอนการดำเนินงาน แล้วก็ประชาคมเนี่ยนะเป็นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นกระบวนการ กระบวนการการมีส่วนร่วมต้องมีหลากหลายกระบวนการมีหลากหลายมากนะแต่เราไม่ค่อยได้ ไม่ได้ใช้กันเราเป็นประชุมธรรมดานี่แหละ อบตอบททำกับประชุมธรรมดานี่แหละครับเท่าที่ผมเคยเคยทำแล้วก็มีลูกศิษย์ผมวิจัยเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือ stakeholder เนี่ยนะฮะ ย่อมมีความ รู้สึกมีความคิดเห็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเขาสามารถจะต้องมีเสียงนะมีเสียงที่จะสามารถ เสนอได้ว่า มันดีไม่ดีมันมีผลต่อชีวิตของเขาอย่างไรแล้วก็ต้องมีการรับฟังให้อย่างดีนะฮะ แล้วก็ผลกระทบทางตรงทางอ้อมก็ว่ากันมาต้องรับฟังต้องมีการรับฟังนะฮะ แล้วก็ มีแนวโน้มที่จะแก้ปัญหาหรือผลักดันให้แก้ปัญหานะครับทั้งนี้เพื่อเป้าหมายก็คือพัฒนาที่ยั่งยืนและประชาชนมีส่วนร่วมจะเป็น ในสุดแล้วให้ประชาชนเป็นเจ้าของ เรื่องพวกนี้เพราะมันเกี่ยวกับชีวิตเขา ทรัพย์สินเขาเป็นเกี่ยวกับวิถีของเขาเขาต้องเป็นเจ้าของ ประชาคมกับกฎหมายนะครับเรามีกฎหมายเนาะกฎหมายประจำกำหนดให้คณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น จัดประชุมประชาคมท้องถิ่นส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องเพื่อแจ้งแนวทางการพัฒนาท้องถิ่นให้ทราบและก็ความต้องการประเด็นปัญหาอะไรเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ได้ทำนะมีบาง ที่พบก็มีบางบางอปทที่ทำ แต่หลายอปทก็ไม่ทำก็ถึงเวลาเอาวะมาแล้วมาคุยกันเชิญเชิญมาประกาศเรียกมาประชุมแล้วก็บอกเอาอย่างนี้นะอย่างนั้นนะอย่างนั้นนะก็จบนะฮะตรงนั้นก็จะเป็น ที่เราที่อาจารย์มีประสบการณ์เนาะ นะพูดไปพูดมาเดี๋ยวคนก็มา ว่าอาจารย์นะว่าไม่ มองลบอย่างเดียว เพื่อแจ้งแนวทางพัฒนารับทราบปัญหาความต้องการของท้องถิ่นความช่วยเหลือทางวิชาการความช่วยเหลืออะไรพวกนี้นะฮะกำหนดแนวทางการจัดทำแผนยุทธศาสตร์นี่เห็นไหม ตอนอีกอันหนึ่งว่า ตอนที่บางทีไปยกมือยกมือก็จะเอานี้นี้แล้วผู้บริหารอปทก็บางทีก็มีอยู่ในใจแล้วจะทำอะไรทำอะไรก็เอาเรื่องนี้นะมาถามมาดีไหมดีไหมคนคนก็ยกมือดี มันไม่ได้มีการสร้างแผนยุทธศาสตร์ ที่อาจารย์ ในบทใดบทหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าไอ้วิสาหกิจชุมชนเนี่ยมันควรจะเข้าไปอยู่ในแผนยุทธศาสตร์การพัฒนา ก็หลายที่มันก็ไม่ได้เข้าไป นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็น เป็นมันจะต้องกลายเป็นแผนด้วยนะต้องกลายเป็นแผนด้วย ก็นี่แหละครับ ก็เป็นเป็นการ ที่เราจำจำเป็นจะต้องทำให้เกิด ประชาคมหรือประชาสังคมไม่ได้แต่ถ้าเกิดตามใดไม่ได้ ประชาชนก็ยังลอยอยู่นะครับก็คือหมายถึงว่า ไม่ได้มีส่วนร่วมไม่ได้เป็น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ว่าเป็นคนข้างบนกระทำลงมา แทนที่จะให้คนข้างล่างคิดขึ้นไปแล้วก็เอาไปเป็นยุทธศาสตร์นะครับอันนี้ตัวสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นประชาคมเนี่ย ถ้าเกิดมารวมตัวกันที่เราบอกว่ามารวมตัวกันแก้ปัญหาคิดกันแล้วแลกเปลี่ยนกันเรียนรู้ร่วมกันเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับ มันไม่ได้เป็นเฉพาะเครื่องมือนะไม่ ในในความเป็นจริงไม่ได้เป็นเฉพาะเครื่องมือสำหรับการทำแผนยุทธศาสตร์นะครับ การทำแผนยุทธศาสตร์อันหนึ่งถ้าเผื่อทำ มันก็จะเป็นของประชาชนแล้วก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ประชาชนต้องการถ้าเผื่อทำทำถูกต้องกระบวนการวิธีการนะ ก็ทำนะของเราทำแต่สักแต่ว่าทำก็มีเยอะคือไปถึงก็ไปคุยคุยที่อาจารย์พูดถึงนะยกมือกันก็จบแล้วแต่เป็นกระบวนการทางสังคมที่สร้างความเข้มแข็ง สังคมระดับต่างๆทั้งในวงกว้างวงแคบนะครับ แล้วก็ปกป้อง การคุกคาม ซึ่งอาจมีผลต่อสังคมที่ไม่สามารถ อยู่กินอยู่ดีกินดีได้ขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องในการพัฒนาด้วยนะครับ เพื่อจัดให้ทุนทางสังคมสามารถจัดการทุนอื่นๆทุนทางสังคมนี่สำคัญมันไปจัดการทุนอื่นๆด้วยเพื่อประโยชน์ต่อสังคม เช่นจัดการ ทุนทางทรัพยากรทุนทางเศรษฐกิจและทุนอื่นๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะกระจาย กระจายออกไปว่ามีทุนอะไรบ้างนะครับ อ้าวก็จะเห็นว่า ในชุมชนนะครับมีกลุ่มมีทีมมีเครือข่ายนะครับ แล้วก็มีผู้บริหารผู้นำ มีทุนทางกายภาพ ภูมิอากาศท้องถิ่นดินฟ้าอากาศมีทุนทางทรัพยากรธรรมชาติมีนิเวศท้องถิ่น มี <coughs> ทุนทางระบบทุนทางการเงิน หรือไม่ใช้เงินในชุมชนนอกชุมชนก็แล้วก็แล้วแต่นะจะใช้เงินช่องชุมชนมีความรู้ภูมิปัญญาทักษะในการในชุมชน แล้วก็มีทุนทางวัฒนธรรมสังคม มันตัวนี้เป็นตัวที่ว่าถ้าเผื่อมีมีประชาคมมีความเป็นประชาคมมีความชอบธรรมทำอะไรเนี่ยมันก็ได้หมดงั้นทุนทางสังคม จึงสำคัญนะครับ แล้วก็ ฐานทุนทางสังคมเนี่ยที่เมื่อกี้พูดกันคือมันสามารถจะมันมีความสัมพันธ์กันหมดนะทุนทุกทุนมีความสัมพันธ์กันหมดในชุมชน และมันก็สามารถไปช่วยจัดการ ทุนทางสุขภาวะทุนทางกายภาพที่เราว่ามาแล้วทุนทางทรัพยากรธรรมชาติทุนการเงินทุนความรู้ทุน ทางวัฒนธรรมตรงนั้นเพราะฉะนั้นตัวเมื่อกี้เนี่ยก็คือทุนทางสังคมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุนทางสังคมไม่แข็งอย่างอื่นมันก็ง่อยเปรี้ยเสียขาไปหมดนะครับ ทีนี้มาดูว่าอันนี้สรุปเลยนะสไลด์ต่อไปจะเป็นสไลด์สรุปว่าที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่ามันมีถ้าเผื่อการพัฒนาที่ว่ามาแล้วมันเกิดความไม่สมดุล มันมีเครื่องมืออะไรบ้างหรือมีประเด็นอะไรบ้างสำหรับที่จะไปต่อสู้กับความไม่สมดุลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสไลด์สุดท้ายนะครับ เอ่อเมื่อกี้ ชะงักไปนิดนึงอาจารย์มาแก้คำผิดแล้วก็เติมเศรษฐกิจพอเพียงไว้ด้วยเพราะมันหลุดไปนะครับ ก็จะเห็นว่า เราจะต้อง ทำพวกนี้เยอะมากเลย แล้วก็ทำพวกนี้ก็เยอะมากครั้งนี้ เพื่อจะมาแก้ตรงนี้เพื่อแก้ตรงนี้เพื่อทำอะไรเพื่อให้มันหวนกลับไปให้การพัฒนามันสมดุลก็คือว่า เอาสังคมและสิ่งแวดล้อมเข้ามาให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเปิดสิ่งแวดล้อมสมดุลเข้ามาได้เศรษฐกิจได้เศรษฐกิจในภาพรวมของคนที่อยู่ใน ระบบพวกนี้ก็จะดีขึ้นนะครับคนพวกนี้ก็จะต้องทำบริการให้กับคนพวกนี้ด้วยนะครับขณะเดียวกันถ้าเปิดเศรษฐกิจมันสมดุลนะครับความเหลื่อมล้ำมันหมดไป มันก็จะทำให้เกิด เรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนะครับอันนี้คือ สไลด์ที่สรุปที่พูดมา ตั้งแต่บทแรก จนถึงบทนี้ซึ่ง บางบทก็เกี่ยวข้อง ชัดเจนบางบทก็ไม่เกี่ยวข้อง โดยตรงแต่อาจจะเป็นทางอ้อม ก็อยากจะให้นักศึกษากลับไป ทวนดูนะฮะตั้งแต่บทแรกถึง บท สุดท้ายนะครับแล้วก็ในระหว่างนี้เนี่ย อาจารย์ก็จะเอาสไลด์พวกนี้ หรือวิดีโอพวกนี้ไปแขวนไว้ใน เขาเรียกเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย นะครับเพื่อจะให้นักศึกษาเข้าไป ศึกษาแล้วก็อาจจะมีการ ปฏิสัมพันธ์เพิ่มเติมในเรื่องของการสอบนัดวันสอบอะไรพวกนี้นะครับ งั้นก็ขอ อวยพรให้นักศึกษา โชคดีนะครับแล้วก็ สมหวังในสิ่งที่เราต้องการนะครับแล้วก็ ให้ มีความคิดที่ดีแล้วก็ใช้ชีวิตที่เป็นสุขนะครับก็ขอสวัสดี ไว้แค่นี้ครับ